บทที่ 2 คูลดาวน์เริ่มต้น เมื่อสมัยไพลสโตซีนดำเนินไป สัญญาณแรกของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศก็เริ่มปรากฏชัดเจนยิ่งขึ้นที่ราบอันกว้างใหญ่ ซึ่งครั้งหนึ่งเคยถูกปกคลุมไปด้วยหญ้า และพุ่มไม้สูงงอเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงอย่างค่อยเป็นค่อยไปอุณหภูมิลดลงภูมิประเทศก็แห้งแล้งมากขึ้นกลางคืนเริ่มหนาวขึ้น และกลางวันก็อบอุ่นน้อยลงพืชและสัตว์ ซึ่งเจริญรุ่งเรืองในสภาพแวดล้อมที่อบอุ่นบัดนี้ต้องปรับตัวหรือพินาศไป ในพื้นที่ภาคเหนือธารน้ำแข็งเริ่มค่อยๆเคลื่อนตัวมาจากภูเขาอย่างช้าๆเหมือนกับแม่น้ำน้ำแข็งขนาดมหึมาที่ปกคลุมทุกสิ่งที่ขวางหน้าผืนดินที่ครั้งหนึ่งเคยอุดมสมบูรณ์กลายเป็นพื้นที่แห้งแล้งและปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งทะเลสาบกลายเป็นน้ำแข็งและป่าไม้ที่เคยเป็นที่อยู่อาศัยของต้นไม้นานาชนิดบัดนี้ถูกลดขนาดลงเหลือเพียงภูมิทัศน์ที่ปกคลุมไปด้วยต้นสนที่ทนความหนาวเย็นได้ การเปลี่ยนแปลงส่งผลกระทบอย่างมากต่อชีวิตสัตว์แมมมอธและสัตว์กินพืชในยุคไพลสโตซีนอื่นๆต้องหาแหล่งอาหารใหม่เมื่อพืชพันธุ์เปลี่ยนแปลงไปผู้ล่าเช่นเสือเขี้ยวดาบต้องปรับกลยุทธ์การล่าสัตว์เพื่อไล่ล่าเหยื่อในสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาการแข่งขันแย่งชิงทรัพยากรเริ่มเข้มข้นมากขึ้น แม้จะมีความท้าทายแต่บางสายพันธุ์ก็เริ่มพัฒนาการดัดแปลงที่โดดเด่นแมมมอธขนยาวที่ปกคลุมไปด้วยขนหนาและมีงาโค้งพัฒนามาให้ทนทานต่อความหนาวเย็นจัดได้ไบซัน พริสคัส หรือที่เรียกกันทั่วไปว่าสเตปไบซันซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่สูญพันธุ์ไปแล้วซึ่งมีถิ่นอาศัยเป็นส่วนใหญ่ในยุโรปเอเชียกลางรัสเซียแมนจูเรียและอเมริกาเหนือได้มีการพัฒนาขนที่หนาและทนทานมากขึ้นซึ่งช่วยให้พวกมันสามารถอยู่รอดได้ในสภาวะที่ไม่เอื้ออำนวยของยุคไพลสโตซีน แม่น้ำและทะเลสาบที่เคยเป็นที่อยู่อาศัยของปลาและสัตว์เลื้อยคลานตอนนี้กลายเป็นน้ำแข็งทำให้เกิดสภาพแวดล้อมที่ไม่เป็นมิตรสำหรับสิ่งมีชีวิตเหล่านี้อย่างไรก็ตามปลาบางชนิดเช่นปลาลอดช้ำในสกุลบาแบชเลปรับตัวให้เข้ากับการอาศัยอยู่ในน้ำเย็นและมืดได้ในขณะเดียวกันเต่าที่เคยว่ายในน้ำจืดตอนนี้ต้องจำศีลในโคลนของแม่น้ำเพื่อเอาชีวิตรอดในฤดูหนาวอันโหดร้าย การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศยังส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศทางทะเลอีกด้วย เมื่ออุณหภูมิลดลงระดับน้ำทะเลก็ลดลงเผยให้เห็นพื้นที่ใหม่ของแผ่นดินสัตว์ทะเลเช่นแมวน้ำและวอลรัสต้องหาพื้นที่ใหม่เพื่อพักผ่อนและแพร่พันธุ์บนพื้นที่แห้ง สัญญาณแรกของสมัยไพลสโตซีนถือเป็นช่วงเวลาแห่งการปรับตัวและการเปลี่ยนแปลงของชีวิตบนโลกภูมิทัศน์กำลังเปลี่ยนแปลงไปและสิ่งมีชีวิตที่เจริญเติบโตในโลกที่ร้อนกว่าตอนนี้ต้องหาทางเอาชีวิตรอดในสภาพแวดล้อมที่พัฒนาตลอดเวลายุคไพลสโตซีนกำลังดำเนินไปอย่างเต็มที่และชีวิตกำลังเผชิญกับความท้าทายที่ไม่เคยพบมาก่อนในประวัติศาสตร์ของโลกของเรา เมื่อฤดูกาลผ่านไปพืชก็พัฒนากลยุทธ์การเอาชีวิตรอดแบบใหม่ต้นไม้ผลัดใบและยืนเปลือยเปล่าเพื่อประหยัดพลังงานสำหรับฤดูปลูกถัดไปในทางกลับกันไม้พุ่มและหญ้าเรียนรู้ที่จะต้านทานน้ำค้างแข็งรุนแรงโดยปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่ชีวิตมีความต้องการมากขึ้นในพื้นที่ทางตอนเหนือสุดป่าสนกลายเป็นปราการสีเขียวท่ามกลางหิมะเพื่อเป็นที่พักพิงและอาหารแก่สัตว์กินพืชที่ปรับตัวเข้ากับสภาวะสุดขั้วเหล่านี้ คืนที่เหน็บหนาวเต็มไปด้วยเสียงอันเป็นเอกลักษณ์เสียงหอนของหมาป่าตัดผ่านค่ำคืนอันหนาวเย็นเพื่อค้นหาเหยื่อนกฮูกร้องออกมาจากป่าอันมืดมิดและเสียงกิ่งไม้ที่ดังเอียดภายใต้น้ำหนักของสัตว์ที่ออกหากินเวลากลางคืนทำลายความเงียบในฤดูหนาวผู้ล่าเช่นสิงโตถ้ำและเสือเขี้ยวดาบมีไหวพริบมากขึ้นในการค้นหาอาหารโดยสะกดรอยตามเหยื่อในความมืด ในพื้นที่ภูเขาธารน้ำแข็งก้าวหน้าอย่างไม่หยุดยั้งกัดเซาะหุบเขาและทิ้งคราบหินและตะกอนขนาดใหญ่ไว้เบื้องหลังภูเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะส่องแสงระยิบระยับท่ามกลางแสงแดดในฤดูหนาวและลำธารและแม่น้ำก็กลายเป็นผืนน้ำที่กลายเป็นน้ำแข็งเมื่อน้ำแข็งก้าวหน้าไปมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ก็เช่นกันที่ต้องหาวิธีปรับตัวให้เข้ากับสภาวะใหม่ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในยุคไพลสโตซีนทำให้เกิดความท้าทายอย่างต่อเนื่องต่อสิ่งมีชีวิตบนโลกสิ่งมีชีวิตที่รอดชีวิตในโลกที่กำลังพัฒนานี้กำลังปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาซึ่งเป็นตัวอย่างของการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่จะเกิดขึ้นในอนาคตยุคไพลสโตซีนเริ่มเย็นตัวลงเป็นจุรินเจมของยุคแห่งความท้าทายด้านสภาพอากาศที่จะยังคงหล่อหลอมโลกและชีวิตด้วยวิธีที่คาดไม่ถึง